วันนี้อีกหนึ่งรอบ รอบก่อนพะ
หวัดดีบาส
เออ <coughs> เปลี่ยนเสียงก่อน
รอบก่อนไปไปฉีดอิหยังก่อน
รอบรอบรอบก่อนพาไปฉีด รอบหนึ่งแล้ว
วัคซีน
ห้อง
รอบรอบนี้ไปฉีดหมัดเอาคือมามองถึกมองคักแคบะนี่
อ้าปากแม่แม่ข้าง
กลัวสวยลูกมันหยาดบาด
ว่า เขาว่า มันมาฉีดยานบ้านนี่มันรู้ว่าสิไปฉีดยา
ไปไป ไปหาจุนหมอ
บาสครัวไม่อยากไปฉีดยาเลยบาส
ไปหาคุณหมอทิว
สวยอยากไปฉีดมาโอ้สวยฉีดแล้ว
สวยฉีดแล้วลูกสวยอยู่บ้านนะไปหาพ่อแบงค์ไป
อืม รอบ รอบรอบฮะรอบก่อน รอบก่อนพาเข้าขั้วไปฉีด ตอนนั้นขั้วยังเด็กอยู่จักเดือนแล้วคือแม่ที่แล้ว
อยากมันแพ้ยา
เดือนหนึ่งบ่บ่แม่นอัน
เดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่ง
ที่ที่ ที่มันห้อนห้องนะ
เออเออ
ตอนนี้ตอนนี้ขั้วโตแล้วขั้วจะร้องหรือเปล่า ไปดูขั้วร้องอยู่บนรถ
ไป ไปไปไป
ปะปะไปขึ้นรถขึ้นรถ
ไปหาจุนหมอลูก
โซลอแทบกันนี่
เจ้าเจ้าไม่ไปนะลูกเจ้าไปก็ไม่ได้ลง
แถววงบอง
เจ้ายังไม่ถึงคิวลูก
จริง บ่แม่นบอกเขาจ้ามันฉีดแล้วแหมมันใหญ่แล้ว
ก็นั่นแหละปีละครั้งตะวันพระท่านได้หอดคิว มาลูกมา
ไป
มายายอุ้มมาว้าย
เย้ย
อืม
ไป ขึ้นรถ โอ้ยยายยง
มาจากไหนแบบนี้
โอ้ย โทรศัพท์ตก แตกบ่นี่
ครอบครัวอยากไปเอาไปด้วยเลย
สงสัยแตกเออไปไปเตรียมตัวอิหยังนี่ เต็มไปเบิดเลย เอาขั้วนั่งลงนั่งดีๆ
เอาเอาเอาอันนั้นลง
นั่งดีๆ นั่งดีๆนั่งดีๆ
มันสงสัยสิบ่นางว่ะบัดมันสงสัย
สงสัยมันกลัว
สิให้แม่ไปว่ะ
โบเออ แม่คือโบมานั่งนี่ นั่งเป็นหมูมัน อ๋ออย่าอย่าลงอย่าลงหนูอย่าลง อย่าลง ไปนั่งกับยายยงนุ่น เออ
โอเค
นั่งกับยายไว้
นั่งลงมันบ่อยากไปเด้มันอยาก
มันยาน กูอยากเว้าเสียงมันอยู่แต่เสียงกูบ่แหบพ่อ
บาสอี
หึไปไปไปนั่งกับยายแม่เอามันแน่แม่มันจะลง
เอาเอาไปไป
ไปไป
ไปหาคุณหมอลูกไปหาคุณหมอฉีดยาเห็บเฉยๆฉีดยาเห็บ
ไปหาคุณหมอ อืม หนูจะได้ไม่มีเห็บไงลูก
เห็บหมัดเฉยๆลูกไม่ได้ไปทำอะไร
หนูจะได้ไม่มีเห็บมีหมัดไง
เขากลัวไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
อืม กลัวไปฉีด มันยังบักกันนี่ไปฉีดยากันบ้าจิ้มในบักกันนี่นะ มันบ้ามันบ่ไหวละเห็นเขาไปแซกกันสิไปน้ำเขา ไปไป
เดี๋ยวต้องไปปรึกษาคุณหมออยู่
ไป เออแมนเพิ่นสิมียาให้กินบ่ฮึ
อืม
ยาแก้โรคบ้าจิ้มแมวแมวไม่ไป ไปไปปิดประตูละปิดประตูละ
ปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูดีกว่า ตุ่ม
บาสกูคือไม่ได้ฉีดยาน้ำเขา
ตัวเองฉีดไปแล้วไม่ใช่หรอ ตัวเองไม่มีเห็บมีหมัดแล้วตัวเองกินยาอย่างเดียว
แต่กูอยากไปได้บาสให้กำลังใจอีขว
อืมไม่ต้องไปหรอกลูกอยู่นี่นะ อยู่นี่นะ ไหนไปไปมาขอมือสิ อยู่บ้านขอมือ เออ อยู่บ้าน เก่งมาก หันหน้ามานี่สิ หันหน้ามานี่ หันหน้ามา
บาสกูอยากไปน้ำเขา
ไม่